บ้าง จะได้หาสาเหตุได้หาแหล่งผลิตต่อไปนะครับ
อาจารย์ครับร่างกายมนุษย์จะขับออกได้ยังไงบ้างครับไนไตรไนเตรตเนี่ย
ส่วนมากก็จะเป็นขับออกทางตับและก็ไตนะฮะ ร่วมกันนะครับทั้งไนไตรไนเตรตนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็อยู่ถ้ากินในเกณฑ์ปกติไม่เกิน 80 มิลลิกรัมเนี่ยร่างกายก็สามารถขับออกได้
ไส้กรอกมาตรฐานทั่วๆไปยี่ห้อดีๆเขาก็ผสมในตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ผสมนะแต่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดครับ
เพราะฉะนั้นก็กินได้แต่ไม่ควรกินมาก
กินได้เพราะว่าเวลาเราอนุญาตเนี่ยก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าไปทำการวิจัยว่าคนเนี่ยปกติจะบริโภคปริมาณเท่าไหร่และเราจะให้ใส่ปริมาณเท่าไหร่ ไม่ได้เกิดจากว่าเรา คิดเอาเองว่าต้องกินเท่าไหร่นะฮะแต่เรามีการวิจัยว่าแต่ละคนเนี่ยควรจะบริโภคปริมาณเท่าไหร่
ปกติแล้วไนไตรไนเตรตนี่เขาใช้สำหรับทำอะไรครับ
ใช้สำหรับยืดอายุอาหารครับ
อย่างเดียวเลย
สารกันเสียนะครับ
อย่างเดียวเลยใช่ไหมสำหรับอาหาร
แล้วก็ทำให้สี ออกมาดูสวยงามด้วยนะครับ พวกนี้จะสีออกมาดูน่ารับประทานครับผม
ปกติอาจารย์คะเรียนถามอะค่ะว่าการใส่ ไอสารอันเนี้ยมันต้องใส่ในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยแล้วเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าอันตรายต่อสุขภาพคะ
ค่ะขออนุญาตเรียนนะคะ ในเราอนุญาตไนไตรท์เนาะ
ค่ะ
คือเรายอมให้ใส่ในอาหารได้ 80 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมอาหารนะคะซึ่งก็เขาก็ต้องคำนวณสูตรนะคะว่าเขาจะใส่ในรูปโซเดียมไนไตรท์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยปริมาณมันน้อยนะถ้าคิดว่า 80 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมอาหารใช่ไหมคะหน่วยมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้แบบอย่างเงี้ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะได้ค่าที่แน่นอนจริงๆมันถ้าหลัก GMP ดีๆจริงๆนะคะก็ต้องใช้เครื่องชั่งที่เป็นดิจิตอลที่สามารถแบบชั่งได้ ปริมาณน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ท่านรองเรียนท่านผู้สื่อข่าวนะคะว่าโอกาสที่เกินมันสูงเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ท่านก็เห็นนะคะที่ลงพื้นที่ก็จะมีเครื่องอุปกรณ์เช่นนี้นะคะ ก็ อย่างที่เรียนนะคะดูฉลากแล้วก็มีปัญหาก็สอบถามไปที่สสจ.หรืออย.นะคะแล้วก็เช็คเลขอย.ได้นะคะทางหน้าเว็บไซต์
ต้องเรียนว่าปฏิบัติการครั้งนี้ต้องขอบคุณทางบก.ปคบ.ฮะ
อาจารย์
ต้องเรียนว่าบก.ปคบ.ยุคนี้ไวแล้วก็เร็วแล้วก็สามารถสรุป จัดการได้รวดเร็วทันใจจริงๆนะครับ
อาจารย์ครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่า อยากให้ทางศูนย์ให้กำลังใจทีมงานของเราด้วย ต่อไปถ้าเรามีเขาเรียกว่ามีแนวทางเนี้ยผมว่ากรณีต่อไปน่าจะทำได้รวดเร็วขึ้นนะครับถ้ามีเกิดเหตุที่ เกิดการกระทำผิดกับผู้บริโภคนะครับขอบคุณทางพี่อนันต์กับทางท่านเนติด้วยนะครับ
นิดนึงนะฮะมีสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายฮาลาล นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเรียกเจ้าหน้าที่ฮาลาลมานะครับเพราะว่าเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยมันทำให้ผู้บริโภคที่ไม่รับประทานหมูนะฮะ กล้ารับประทานนะครับพอมันเป็นเครื่องหมายฮาลาลเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนการันตีสินค้าตัวนั้นซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะเรียกเจ้าหน้าที่ฮาลาลนะครับมาสอบปากคำว่า เขาได้รับอนุญาตหรือเปล่านะครับ